สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Harry Potter กับเครื่องรางยมทูต Part 2 ใน chapter ที่ 7 นะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย เราได้เล่นเป็นศาสตราจารย์มักกอนนากัลนะครับ แล้วก็ตัดมาที่ Harry Potter ซึ่งกำลังตามหาฮอครักซ์ที่เป็นมงกุฎ ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยได้ไปถามจาก ผีที่ชื่อว่าเฮเลนาลาเวนคอร์นะครับ ซึ่งเธอบอกว่าอยู่ที่ห้อง ต้องประสงค์ครับ ดังนั้นแฮร์รี่เลยตามมาที่ห้องนี้ เพื่อที่จะเอาฮอครักซ์อันนี้มาทำลายนั่นเอง โอเค เข้าเกมกันเลยดีกว่า
Come on, let's find the diadem.
รีบหามงกุฎเร็วเข้า โอเค ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เล่นทีเผลอนี่หว่า
Potter, you have something of mine. I'd like it back.
มาดิ อุ้ย
What's wrong with the one you have?
เกือบ
It's my mother's.
มึนกันไปเลยทีเดียว
It doesn't understand.
หลบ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 
Don't get used to that box. You won't have it for very long.
No pressure, mate.
โอเค
But we've got some really unpleasant company. Any sign of this diadem thing?
It doesn't feel very close,
ต้องไปทางไหนแล้ว ทีนี้
but I think we're going the right way.
Ron, you do know what a diadem is, don't you?
Hermione, of course I do. It's what we're looking for.
ไป หาทาง ตามเสียงไปครับ อ๋อนั่นไง จอยสั่นครับอู้ ปวดหัวปวดหัว ทำไมวันนี้เคลียร์ที
There we go.
Brilliant.
เคลียร์ทางนี่เป็น สะพานพอดีเลยโอ้โหอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ มาอีกแล้วเหรอ
Wait! Don't wreck the...
โอ้โห
Diadem sounds important. What's that now? It's part of the Dark Lord wants. Who cares about a diadem?
ใช้คาถานี้ก็จบแล้ว
There's plenty of places for us to hide in here, Potter.
ไม่จบได้ง่ายๆแน่
It could be anywhere behind these piles of junk.
ต้องมาตามหาแล้วก็ต้องมาคอยหลบไอ้พวก มัลฟอยนะฮะ Checkpoint โอเค เฮ้ยยิงกันเลยเหรอเดี๋ยว
That must mean...
อุ้ย โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Cares what you think?
ขอ take cover แป๊บ
Take orders from you no more, Draco.
ตัวดีเลยตัวดีเลย ตัวเปิดอะ เดี๋ยวใจเย็น โดนจะหนีไปไหน
Done you when he had the chance. This ain't over, Potter.
แม่งหนีว่ะ
We'll hand you over to the Dark Lord, Potter.
โอเค ไปต่อครับ ฟังเสียงฟังเสียง
You hear Goyle and Draco? I think they've fallen out.
Yeah, and Goyle seems pretty dangerous.
What's that?
Don't worry, I think it's fine.
สบายมาก อ้าวตรงนั้นเหรอ เดินมาให้ปวดหัว
Okay, I'll move it.
ท่าตลกว่ะ จอยสั่นเลยโอ้ ทำเป็นทางเนินได้โอเคเลย
Try not to touch the stacks, Ron. They don't look very stable.
เอ้ยมันยิงอีกแล้วเฮ้ยมีของเก็บของก่อน เออเอาสิ มัน ไหนมันอยู่ไหน โอเคใช้คาถานี้แล้วกัน
Harry! Draco!
ไม่โดนว่ะ
No, I don't think so.
โอเค
Still have my wand, Potter.
<laughs> ไม่
Get lost, Malfoy!
อันนี้อ้าวมันให้เดินมาตรงนี้แล้วยังไงอะ ต้องต่อตัวเข้าไปเหรอ อ๋อ <laughs> นึกให้ต่อตัวขึ้นไป นั่นไง stop อีกแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยผิดทาง ทางนี้ ก็ว่าอยู่ อุ้ย
Impedimenta!
Impedimenta ไปเดี๋ยวมันไม่โดนว่ะเอาใหม่ เอาให้โดน ไม่โดนอีกแล้ว
Get lost!
ยิงนี่ไปก่อน อ้าว โอเค จอยเริ่มสั่นอีกแล้วครับ ฟังเสียง
Blimey, this lot are going to ruin everything.
But we won't let them, Ron. We can't.
Yeah, the Horcrux is in here. We just have to find
ฮอคลักซ์อยู่ในนี้แหละ ต้องหาให้เจอให้ได้ อยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อมันให้เราเดินย้อนกลับไปเหรอ ข้างหลังเหรอ โอ้นี่ไง อย่างนี้แน่นอน
Okay, I'll move this out of the way.
จอยสั่นน่ากลัวมากอะ โอเค
I don't need Blaze Goyle.
นั่นไงว่าแล้วต้องมาอีกรอบ
You're pathetic, Draco!
มาเป็นแบบโอ้โหอีเวนต์เลย
And it's not just Goyle and Blaise. We don't like you either.
เฮ้ยไม่หนี
Stupefy!
หนีเหรอ นั่นไงกลางกระบาล อะไร
Hold it right there, Potter!
อ้าวทำไมยิงไม่ได้อ๋อมันเรียกพวกมาเพิ่ม
I told you I'd get you, so you can forget that diadem, whatever.
มัน
Yeah, forget it. Because Draco may not have the spine for it, but me and Blaze are gonna do ya.
เอาเลยดิถ้างั้นน่ะ มาเลยสิเอาเลยสิ พูดขนาดนี้ เนี่ยตัวเปิดเลย <laughs> เดี๋ยวนะโอ้ โอ้โอ้ ยิงตูด <laughs> เต็มเต็มท่านั้นน่ะ ไม่พ้นไม่พ้น <laughs> ร้อง ยิงซ้ำยิงซ้ำ โอเค หาทางไปต่อครับ
That got rid of them. Harry, where next?
อยู่ไหนล่ะ โอเค นี่แหละทางนี้ไง <laughs> วิ่งเวียนศีรษะใครจะเป็นลม
It's just behind here.
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
Okay, stand back.
โอเคลงไป มาอีกแน่เลย
Protego!
นั่นไงมาอีกแล้ว ทางไหนล่ะ
Get him. It's all talk.
Let's just get the Horcrux and go.
โอ้จอยสั่นไม่หยุดเลยนั่นไงอยู่บนนั้น โอ้ได้แล้วไง เฮ้ย
Hermione, the diadem! You're closest!
มาเร็วมาเร็ว
Let's get out of here!
รีบไปจากที่นี่เถอะ
Run! Goyle set the place on fire!
กอยมันเผาห้องแล้วฮะชิบหายแล้ว วิ่งสิจ๊ะ โอ้โหต้องมาวิ่งด้วย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว
It's gaining!
ยิงแจ๋ว โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว มันมาอีกแล้ว ไหน ยิง
Impediment!
โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห
We've got to get out!
โอ้โห เฮ้ยมาอีกแล้ว ยิง ทันอยู่ครับจังหวะนี้ เร็ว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 โอ้โห มากี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยระวัง ข้างบน
Impediment!
ได้อยู่ แค่เก้าอี้ก็ระเบิดได้ เฮ้ยอะไรข้างบนเหรอโอ้โหกี่อันเนี่ย4 อัน
Impediment!
เกือบไม่ทัน movement ดี รอนอยู่ไหน ทำไมเอานี่ โอ้ย ติดแล้วชิบหายแล้วนี่ไง บินสิครับ
Wait!
รอเดี๋ยว
What about them? If we die for them, I'll kill you, Harry.
ต้องช่วยพวก เขา <laughs>
Goyle didn't make it.
กอยอะกอยล้มไปแล้ว เรียบร้อยครับ เอาเลยแฮร์รี่ จิ้ม ไมเกรนขึ้นสมองอีกแล้ว สองคนนั้นหนีเรียบร้อย
You're welcome.
It's the snake. Nagini. She's the last Horcrux.
มันเป็นงูนั่น นากินีอ๋อ
You saw the snake and Voldemort.
ฉัน
Where are they, mate? The buzz.
คืองูตัวนั้นก็เป็นฮอคลักซ์นะครับ โอเค The Battle of Hogwarts โอเค งั้นเราขอตัดจบไว้ที่ part นี้ละกันนะครับ ถ้าไงก็ตามชมใน part ต่อไปได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า